แบบเราอาจจะไม่ได้ถึง60อะไรแบบนี้ก็ได้นะบางที กดก็ได้10ใบนะคะยังไงเราก็กดอยู่แล้วนะคะเราจะเอา1การันตีสำหรับนี่เราเลือกอะไรเราเลือกยูกินะคะเราจะได้ออนนะไหมเธอ โอ้ย สักหนึ่ง เราต้องเชื่อมั่นนะ ในตาหอยสังของเรา บุ้ม ฮัดไหม จะต้องการันตีเลยเหรอ เฮ้ยมาแล้วได้โหลดด้วยอะไรอ่ะอุ้ย10อุ้ยอะไร ฮ่า เย้ มาแล้วในที่สุดฉันบอกแล้วว่าฉันมีดวงตั้งแต่ฉันปาเศษได้แล้วเห็นไหม อุ้ย เย้ไม่ต้องการันตีแล้วเว้ย อุ้ยหรือว่าเกิดอีกการันตีนะเฮ้ยในที่สุดเนี่ยอุ้ยปั้นเลยไหมเนี่ยอุ้ย ปั้นเลยปะอุ้ยคอนเซปต์ เห็นไหม หน่อย อุ้ยได้ขุดด้วย เฮ้ยโอกุนะโอกุนะเฮ้ยโอกุนะ เฮ้ย เห็นไหม คนมันมาว่ะเฮ้ย ปิง วันนี้ที่รอคอยนะคะทุกคนจบครบละพอใจเฮ้ยการันตีรอบนี้ไม่ผ่านนะจ๊ะ ไม่ผ่านนะจ๊ะคอมพีทนะคะ เฮ้ยต่อไปก็คือนาง2ตัวนี้นะคะ3ตัวนี้ ต้องได้แล้วล่ะ <laughs> พอแล้วใช่ไหมไม่ต้องกดแล้วเนาะ เก็บไว้ ใช่ไหมทุกคนในที่สุด AjummasCH วันนี้ที่รอคอยนะจ๊ะทุกคนในที่สุดแล้วก็เธอมันลากมันมาตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่ 2-3 วันก่อนละว่าเราไปปาถั่วได้ยูกิมายังไงล่ะ แล้วก็ปาถั่วได้ฮิกันด้วยนะ น่าในที่สุดฉันก็ได้เกมาครอบครองอุ๊ยเหลือเวลาทำเลยปั้นลงเลยวันนี้โอเคนะคะก็เลทการันตีรอบนี้ไม่ผ่านนะคะทุกคนใครเปิดได้อะไรยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะ ดีใจละพอใจแล้วที่สุดไอดีฉันก็มียุกิ เจอได้ทีมโซคุเล่นอยู่วิน